ต่อไปนะครับผมจะมาสอนวิธีการทำให้พัดลมทำยังไงพัดลมที่ใช้มานานมันหมุนช้าใช่ไหมครับ ทำยังไงมันถึงจะหมุนเร็วนะครับก็คือใช้ไปนานๆมันจะหมุนช้าลงช้าลงนะ มันเกิดจากอะไรครับเดี๋ยวผมจะพาซ่อมนะครับ อันดับแรกก็คือถอดปลั๊กก่อน นะครับถอดปลั๊กก่อนนะ วิธีการซ่อมนะครับคือแกะหน้าออกก่อนนะครับแกะหน้าพัดลมเหมือนท่านแกะพัดลมไปล้างนะครับแกะหน้ามันออกนะครับ ผมจะแกะให้ดูก่อนนะถอดใบพัดออกนะครับ นี่นะแกะดีๆนะครับ แกะด้านหน้าออกนะครับถอดใบพัดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะก่อนมันไม่ถนัดนะ ลักษณะด้านหน้ามันจะเป็นล็อกแบบนี้ครับมันเป็นล็อกแบบนี้นะเป็นล็อกมันกดลงดึงขึ้นนะครับมันก็จะมีเป็นเขาเรียกเป็นร่องแต่ละอันนะครับเราก็แค่ง้างออกนะครับนี่นะ ใช้ไขควงหรือใช้มือถ้าแข็งแรงก็ งัดออกนะครับนี่นะมันเป็นร่องเฉยๆนะครับมันดันเข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนพัดลมนะครับหมุนใบพัดออกใบพัดเวลาหมุนจะจัดกลับด้านนะครับ ปกติหมุนขวาใช่ไหม หมุนขวาออกนะครับหมุนซ้ายเข้านะครับมันกลับกันนะครับ หมุนนะครับหมุนแน่นๆหมุนข้างขวานะครับเดี๋ยวไปเอาทางซ้ายนะยิ่งหมุนซ้ายยิ่งเข้านะครับมันกลับกัน หมุนด้านซ้ายออกแล้วก็ดึงออกมาครับ มันจะแน่นนิดนึงนะดึงออกมาได้เลยนะครับนี่ออกมาเลย คือโอ้ นี่ครับ มันก็จะมีเป็นอะไรเรียกว่าอะไรเป็นเดือยเนาะ เป็นเดือยนะครับที่เป็น สลักนะครับเป็นสลักตรงๆลงนะครับมันจะเข้าร่องกับใบพัดพอดีนะครับเข้าร่องพอดีใบพัดก็จะมีเป็นร่องเวลาประกอบก็ ให้ร่องมันตรงกับสลักตัวนั้นตึ๊บเข้าไปมันจะเข้าพอดีนะครับอย่าเอาเข้ามั่วนะ ก็คือมันจะเป็นร่องครับเป็นร่องตรงๆเห็นไหมครับเป็นร่องตรงๆครับสลักตัวนี้ก็เป็นตรงๆแล้วก็ยัดเข้าไปให้มันตรงกันก็พอนะครับ ต่อไปก็ขันใบพัดตัวนี้ออกนะครับนี่นะครับขันซ้ายหมุนซ้ายปกติครับตัวนี้นะ มีแต่ใบพัดที่หมุนขวานะครับตัวนี้หมุนซ้ายปกติ นะครับก็ออก ครับตัวนี้ไปทำความสะอาดล้างในรอบปีนะครับตัวนี้นะ มันไม่เย็นก็เพราะไอ้ตัวนี้มันสกปรกนะครับต่อไปนะครับทำยังไงครับทำยังไงนะส่วนที่เราจะต้องเอาออกก็คือมี1ครับ น็อตด้านท้ายนะครับด้านท้ายของพัดลม2ครับ น็อตที่อยู่บนหัวของตัวหมุนตัวปรับล็อกนะครับตัวล็อกนะครับล็อกสายนะครับหมุนออกนะครับหมุนน็อตตัวนี้ออกแล้วก็ดึงขึ้นเลย นะครับตัวก้นอีกอันนึงนะครับ ด้านหน้าอีก3ตัวนะครับ ด้านหน้าอีก3ตัวนะที่จริงไม่ขันออกก็ได้นะถ้า ที่จริงมันก็ไม่ขันออกก็ได้ครับเพราะว่าถ้ามันเห็นบูทแบบนี้นะครับถ้ารุ่นไหนที่มันมองเห็นบูท นี่แบบของผมเนี่ยถ้าเห็นบูทแบบนี้ไม่ต้องขันน็อต3ตัวนี้ออกนะครับ ฉีดโซเน็กเข้าไปเลยหรือเอาน้ำมันเครื่องนะครับหงายแล้วก็เอาน้ำมันเครื่องเทลงไปเลยนะครับ น้ำมันเครื่องมันมีคุณสมบัติในการป้องกันไฟฟ้านะครับมัน ไม่เปียกและทำให้ไฟดูดนะ เพราะฉะนั้นน้ำมันเครื่องของรถยนต์ นะครับของรถมอเตอร์ไซค์นี่หรือว่าโซเน็กนี่ฉีดเข้าไปได้เลยนะครับมันไม่ทำให้ไฟดูดไฟช็อตนะครับมันกันไฟได้นะครับ ก็ ฉีดเข้าไปเลยมันมีบูชอยู่เห็นไหมครับ น่าจะเห็นนะมันมีบูชอยู่ข้างในเราฉีดโซเน็กเข้าไปนะครับหรือเอาจระบีมาทาแถวๆนี้นะครับ น้ำมันเครื่องเทเข้าไปแล้วก็หงายเลยนะครับให้มันเต็มเบ้าครับหงายขึ้นให้มันเข้าไปนะครับ ส่วนด้านท้ายนะถ้าใครไม่เห็นบูชนะครับบางรุ่นมันไม่เห็นบูชแบบนี้ต้องขันตัวนี้นะครับขันแล้วก็ดึงออกมาข้างหน้านะครับ ขันน็อต3ตัวแล้วก็ดึงฝาออกมาถึงจะเห็นบูชนะครับแต่ของผมเห็นบูชผมขอไม่ขันนะผมขอไม่ขันนะครับถ้าของท่านไม่เห็นบูชท่านขันน็อตออกแล้วก็ดึงออกมานะครับแต่ก่อนจะดึงออกมาด้านนี้ท่านต้องไปขันข้างหลังออกก่อนนะครับ ส่วนที่เป็นตัวล็อกง่ายๆครับขันน็อตออกนะครับขันน็อตออกเอามือจับไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะหมุนตามนะจับไว้นะครับแล้วก็ ขันน็อตออกแล้วก็ดึงขึ้นก็เสร็จนะครับตัวนี้เหมือนกันตัวท้ายครับขันน็อตปุ๊บแล้วก็ดึงออกเลย เนี่ยนะถ้าเราหมุนแบบนี้เลยมันจะไม่ดีนะครับเนี่ยมันจะทำให้ มันขาดนะครับ ตัวล็อกมันนะครับมันหมุนตามเห็นไหมครับให้จับไว้ด้วยแล้วค่อยหมุนนะครับ ตัวท้ายหมุนได้เลยครับมันเป็นน็อต นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตจับตัวนี้ก่อนผมไม่ถนัดนะ เมื่อผมขันน็อตออกมาแล้วนะครับมันก็จะหลุดออกมาเลยนะครับแต่ผมต้องจับไว้ตอนขันไม่งั้นมันจะหมุนตามทำให้เกลียวขาดนะครับ จับแน่นๆแล้วก็ขันน็อตออกนะครับมันก็จะหลุดออกมาเลยนะครับ มันจะเป็นยังไงเนี่ย นี่มันเป็นขาวๆนี่เป็นบูทขาวๆนะครับไม่เห็นไหมนี่ชัดไหมเป็นบูทขาวๆสำหรับเอาน็อตเสียบเข้าไปเฉยๆนะครับ ตัวท้ายผมขันแล้วนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้ผมขันออกแล้ว อะไรนะถ่ายคนเดียวมันก็เลยเป็นดึบหน้าดึบหลังนะครับมันก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่มีลูกมือนะครับ ขันน็อตออกนะครับจากนั้นก็ดึงฝาออกมาทันได้นะครับเห็นไหมออกเลยนี่เครื่องพัดลมมีแค่นี้แหละครับ นะ แต่ถ้าบางท่านถ้าเปิดแล้วเนี่ยมันไม่หมุนมันเปลี่ยนเบอร์ไม่ได้นะครับให้ท่านเปลี่ยนตัวนี้ออกนะนี่นะครับ เปลี่ยนออกซื้อมาใส่ใหม่นะครับไปที่ร้านซ่อมก็ได้ครับไปซื้อมานะครับตัวนี้นะเอาเบอร์เดียวกันนี่ครับไปอ่านเบอร์หรือถือหนีบนะครับหนีบแก๊บแก๊บแล้วก็เอาไป นะครับไปร้านให้เขาเอามาให้แล้วก็เอามาต่อเข้าเหมือนเดิมนี่นะครับไปซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนนะครับกรณีที่มันไม่หมุนหรือว่ามัน ไม่เปลี่ยนเบอร์หรือว่ายังไงนะครับแล้วแต่อาการนะครับก็คือตัวนี้นะครับจะมีปัญหานะครับแต่ถ้ามันไม่มีปัญหา มันเปิดติดแต่มันหมุนช้าเฉยๆนะครับ ท่านต้องฉีดโซเนตเข้าตามที่ผมว่านะครับหรือน้ำมันเครื่องนะครับถ้าเป็นบูชด้านหน้านะครับมันมีด้านหน้ากับด้านหลังนะครับด้านหน้าคือเอาน้ำมันเครื่องเทเข้าไปแล้วก็หงายหน้ามันให้มันน้ำมันเครื่องไหลเข้าไปนะครับ ส่วนแผงทองแดงด้านในนะครับให้ใช้ทินเนอร์นะครับแผงทองแดงนะถ้าสมมติว่าเราแกะฝาท้ายออกนะครับ ถ้าแกะออกมานะครับมีจำนวนฝาท้ายนะครับถอดออกมาได้นะครับแต่ทางที่ดีคือ ไม่ต้องทำอะไรเพราะว่ามันเป็นไม่หมุนมันเป็นเพราะไอ้ บูชนั่นแหละครับมันไม่ดีนะครับมันฝืดนะครับ ทีนี้นะครับก่อนอื่น นะครับ บูชมันอยู่ตรงไหนมันไม่เห็นใช่ไหมครับนี่มันจะมี น็อตอยู่ตรงนี้ นี่นะถ่ายคนเดียวมันมองไม่เห็นนะ นี่น็อตตัวนี้เป็นตัวควบคุมตัวสายนะครับเป็นตัวสายนะมีน็อตหนึ่งตัวนะครับน็อตหนึ่งตัวนะครับไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้คือฝาท้ายนะครับถอดออกนี่วงจรทองแดงออกมาเลยนะครับ นี่ตัวท้ายเป็นมีทุกรุ่นนะครับแบบนี้เลยครับมันมีน็อตตัวหนึ่งตัวในอีกตัวหนึ่งมีน่าจะมีสองตัวนี่ครับ สองตัว คนละฝั่งขันน็อตออกแล้วก็ดึงออกมาแต่ก่อนที่จะดึงได้ท่านต้องเอา ตัวสายออกก่อนนะคอที่นี่ตัวนี้นะครับเป็นคอที่อยู่กับเฟืองท่านขันน็อตตัวนี้ออกก่อน นะครับเป็นตัวพาสายซ้ายขวานะครับ ขันน็อตตัวนี้ออกก่อนท่านถึงจะสามารถขันน็อตตัวนี้แล้วก็ดึงออกมาได้นะครับไม่งั้นดึงออกมามันอาจจะติดตัวนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับลองไม่ขันตัวนี้ออกนะครับมันจะได้ไหม มันไม่สะดวกนะผมว่าไม่ได้หรอกต้องขันตัวนี้ออกนะครับ นี่ครับดึงออกมาได้ แต่มันไม่สะดวกโอเคแค่นี้ก็ได้ครับ เห็นบูทไหมครับบูทเนี่ยเห็นไหมนะครับฉีดโซเน็กเข้าไปนะครับเอาน้ำมันเครื่องมาใส่ก็ได้นะครับ มันก็จะหมุนเร็วขึ้นนะครับ ทางที่ดีถอดตัวนี้ออกนะ นี่นะครับ ดึงออกมานะครับมีบูทนะครับอย่าทำกันผมนะ ต้องขันน็อตตัวนี้ออกแล้วก็ดึงออกมาได้เลย นี่ครับมีบูท ฉีดน้ำมันเข้าไปนะครับ เมื่อเสร็จแล้วผมก็เอาฝาท้ายประกอบเข้าคืนไปนะครับ เอาขึ้นเข้าคืนไปแล้วก็ขันน็อตนะครับทีนี้ก็เอาสวมลงนะครับแล้วก็จับไว้ ให้แน่นๆแล้วก็ขันน็อตนะครับก็เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ประกอบใบพัดประกอบอะไรเข้าไปก็จะหมุนเร็วนะครับ